สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้นะคะ สวยงามไหมคะต้นอินทนิลนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกรับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศกันนะคะนี่นะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกดินนะคะ แล้วก็ดูต้นไม้สวยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะ อร่ามเลยนะคะ ต้นอินทนิลนะคะเพื่อนๆนะคะ และมาดูนะคะ พระอาทิตย์กระทบกับนะคะลำน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามไหมคะลมเย็นๆนะคะ เป็นธรรมชาติดีไหมคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูนะคะพระอาทิตย์กำลังตกนะคะนี่นะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆนะคะ กระทบแสงเลยนะคะ นี่กับพื้นน้ำเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ดูพระอาทิตย์นะคะโอ้โหสวยเลยใช่ไหมคะ ดูท้องฟ้านะคะโอ้โหสวยงามไหมคะ และนี่นะคะ พระอาทิตย์นะคะ กระทบเลยนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะ ดูบรรยากาศเมฆหมอกบนท้องฟ้านะคะ พระอาทิตย์นะคะ จะลารับขอบฟ้านะคะ เราก็มากระทบกับพื้น ผิวน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะส่องแสงสว่างนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามไหมคะ นะคะ ยามเย็นลมพัดเย็นๆสบายนะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ สวยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ก็จะลารับขอบฟ้านะคะ ดูนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ และดูนะคะ ข้างบนนะคะ ต้นไม้ก็สวยๆสีม่วงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ดูนะคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะคะ นี่นะคะ มากระทบกับ